สวัสดีครับโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับก็วันนี้นะครับผมอยากจะมาแจ้งทุกๆคนนะฮะเรื่องเอ่อการใช้งานแอป Disney Plus Hotstar จากคลิปที่แล้วนะครับที่มีแนะนำการตั้งค่าหมุดประเทศนะครับเปลี่ยน location นะครับทีวีจากประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศอินเดียนะครับเพื่อติดตั้งไอตัวแอป Disney Plus Hotstar บนทีวีไปแล้วนะฮะแต่คราวนี้นะครับหลายๆคนก็ยังรอลุ้นกันอยู่ว่าตกลงไอ้วันที่ สามสิบ มิถุนายนเนี่ยนะครับมันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับก่อนที่ผมจะถ่ายทำตรงนี้นะครับได้ทดสอบมาละนะครับสามารถใช้งานได้จริงครับแต่คราวนี้นะครับมันจะมีทริคการใช้งานนะครับหรือการล็อกอินบัญชีครั้งแรกนิดหนึ่งนะครับที่หลายหลายคนก็เจอปัญหาเหมือนกันเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตมาแนะนำเลยแล้วกันว่านะครับเราสามารถใช้งาน แอป Disney Plus Hotstar นะครับบน Smart ที วี LG ได้อย่างไรนะครับ สำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับก็คือให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่ม Home นะครับ เข้าไปที่แอปตัว Disney Plus Hotstar ที่เราติดตั้งไว้นะครับหลังจากที่ตั้งค่ามุดเป็นประเทศอินเดียไว้แล้วนะฮะอ่ะเปิดขึ้นมาเลย อ่าอันนี้เด้งเข้ามาที่หน้าหลักของแอปแล้วนะฮะก็คือมันจะจะโชว์นะครับในส่วนของหนังนะครับ ที่แนะนำนะครับหนังที่กำลังจะเข้านะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ เป็นของ Disney Plus นะครับ Original เลยนะฮะแล้วก็หนังไทยนะครับหนังใหม่โอเคอันนี้ทุกคนเดี๋ยวลองไปไล่ดูก่อนก็ได้นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการล็อกอินบัญชีเลยแล้วกันนะครับก็คือให้ทุกคนนะฮะเลื่อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีหัวข้อหนึ่งนะครับอ่าเป็น My Account นะครับ โอเคในหน้า My Account เนี่ยนะครับตัวทีวีเนี่ยมันจะแจ้งเตือนนะครับให้เราเข้าไปที่นะครับเว็บไซต์นะครับ แอล จี ขีดกลางนะฮะ ที วี ดอท ฮอตสตาร์ ดอท คอม นะครับบนโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ สำหรับการ activate นะครับตัว Disney Plus Hotstar นะครับเพื่อใช้งานบนระบบ ที วี LG เนี่ยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวโทรศัพท์มือถือนะครับในการยืนยันนะครับ เข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็คือเดี๋ยวผม search ใน Google เลยแล้วกันนะฮะก็ search ไปเลย LG นะครับขีดกลางนะครับ ที วี ดอท ฮอตสตาร์ ดอท คอม นะครับ อ่าแตะเลือกไปเลย โอเคให้เลือกเป็นลิงก์แรกเลยนะฮะ login to your ที วี นะฮะ เราก็ผมจะเลือกเป็น Google Chrome ละกัน อ่าหลายๆคนนะครับจะเจอปัญหาที่หน้านี้นะครับ ก็คือเอ่อตรงรหัสเบอร์โทรศัพท์นะครับ รหัสประเทศเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยมันจะเป็นบวกหกหกใช่ไหมครับ แต่นะครับตัวหน้าเว็บนี้นะครับ มันจะ เด้งขึ้นมานะครับ ล็อกไว้เลยเป็นบวกเก้าหนึ่งนะครับ เป็น รหัสโทรศัพท์ของประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็เรากรอกเบอร์โทรไปเนี่ยนะครับ ไม่สามารถล็อกอินบัญชีได้นะฮะ ส่วน จะล็อกอินผ่านบัญชี Facebook หรืออีเมลเนี่ยนะครับ ตอนที่สมัครไว้ก็ไม่มีให้กรอกไว้นะฮะ โอเค วิธีการแก้ปัญหานะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนลิงก์นะครับ ไอตัว เว็บไซต์นะครับที่เราเข้าไปนะครับ สังเกตดูด้านบนนะฮะ มันจะเป็น hotstar dot com นะครับ slash in คืออินเดียนะครับ ให้ทุกคนแก้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัว hotstar dot com นะครับ slash th แทนนะครับ วิธีการแก้ของมือถือแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไปแก้ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมวิธีการแก้ลิงก์นะครับ ก็คือผมจะแตะค้างนะครับที่ชื่อเว็บไซต์ แล้วก็ กดนะครับ เครื่องหมายดินสอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับจากตัว in เป็น th นะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยละนะครับ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งละกันนะครับ อ่าเห็นไหมพอเราเปลี่ยนนะครับจาก in เป็น th นะครับ ตัวรหัสเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นรหัสบวกหกหกประเทศไทยละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรเข้าไปเลย กด continue อ่านะฮะเดี๋ยวมันจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปที่เบอร์นะครับ ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเค มี เอส เอ็ม เอส จาก Disney Plus เข้ามาละนะครับ ก็คือแจ้ง โอ ที พี เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ป้อน โอ ที พี ตามไปเลย อ่านะครับ หน้าจอจะแจ้งเตือนแล้วนะครับว่า ตอนนี้นะครับให้เรานะฮะกรอกโค้ดนะครับ รหัสสี่หลักที่อยู่บนจอทีวีนะครับ เพื่อจับคู่นะครับ ลงทะเบียนนะฮะโอเค คราวนี้นะครับผมก็ใส่รหัสนะครับสี่หลักตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ กด continue อ่ามันแจ้งว่าล็อกอินสำเร็จนะครับ สามารถเริ่มใช้งานได้เลย สำหรับตัวทีวีที่ผมใช้ทดสอบในคลิปนี้นะครับ เป็นทีวีไซส์เล็กนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรหัส เอ่อ แอล เจ หกหนึ่งศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน webOS สามจุดห้า นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่สูงกว่านี้เนี่ย ก็น่าจะสามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ส่วนเวอร์ชันนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันนะครับ ต่ำลงไปเนี่ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมทดสอบแล้วเดี๋ยวมาแชร์ข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานนะครับแอป Disney Plus Hotstar นะครับบนระบบทีวี LG ครั้งแรกนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนลองทดสอบกันดูนะครับเผื่อถ้าเกิดพบปัญหาการใช้งานอื่นๆอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราจะได้มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ ก็นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ